สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมองวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลในประเทศไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนครับว่าชินโยชิดะนักสถิติของชาวญี่ปุ่น ได้เข้ามาอบรมให้ความรู้ได้เข้ามาช่วยทีมชาติไทยของเรา ในช่วงที่สาวไทยของเรากลับไปฝึกซ้อมที่แคมป์ทีมชาติครับ ซึ่งตอนนี้สาวไทยของเราก็มีการเตรียมตัวแข่งสนามที่ สอง แน่นอนครับชินโยชิดะยังไม่กลับนะครับ ยังคงเข้าช่วยซ้อมสาวไทยของเราอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้นครับ เปิดเมนูที่ชินโยชิดะเขาน่าจะชอบเอามากๆแล้วเมื่อมาที่ประเทศไทยของเรา ก็คือตามภาพเลยครับ ข้าวมันไก่นั่นเองครับ ชินโยชิดะได้มีการเช็คอินลงภาพนี้ พร้อมกับแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า everyday ก็แปลว่าทุกวันนั่นเองครับ เขาคงกินข้าวมันไก่ทุกวันเลย เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าชินโยชิดะหลงรักข้าวมันไก่ที่ประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนถึงขั้นกับต้องลงแคปชั่นว่าทุกๆวันข้าวมันไก่เลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักครับของทีมงานต่างชาติที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรา ในแคมป์ทีมชาติของเราก็คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ ที่ทำให้ช่วยพัฒนาในเรื่องสถิติให้กับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราสู้ๆนะครับทุกคนพรุ่งนี้สาวๆของเราก็น่าจะเดินทางไปที่มาเก๊าแล้วครับ เพื่อเตรียมแข่งขันในวันอังคารที่จะถึงนี้สู้ๆครับ